คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศโพสต์พลตำรวจโทเรวัตเป็นนายตำรวจใหญ่กำลังชักใบให้เรือเสียหรือกำลังเป็นเครื่องมือของนักการเมืองหรือไม่กล่าวเหยียดหยามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่กล่าวว่าจับไอ้พวกปากดีที่พูดมีทหารไว้ทำไมไปเป็นยามแนวชายแดนพิธาก็พิธาแหละให้พิธาไปยืนแนวชายแดนตรงปราสาทเมืองธมถ้าเข้าใจผิดไม่เป็นไรขออภัยได้แต่ถ้ามีความคิดเช่นนี้จริงๆสมควรละทิ้งเครื่องแบบและสมควรไม่รับเงินเดือนจากภาษีของประชาชนเชิญสวนกลับมาได้ครับท่านเรวัต
เรื่องราวเขมร ผมไม่ต้องพูดถึง เพราะกระแสมันดังไปอยู่ที่นั่น ตีไข่ใส่สีอย่างไร จะเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นอย่างไร ก็มีคนพูดกันไปอย่างมากมายแล้ว ผมจะพูดเรื่องจังหวัดบึงกาฬ ทำป้ายนี้ไว้เป็นแรมเดือนแล้ว ว่าจะไปทวงผืนดินเกาะโคราชที่อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬ ที่ดินผืนนั้น ติดอยู่กับตำบลนากั้ง ติดชายแดนไทยเลย มีกองกำลัง ไม่ทราบฝ่าย มาตั้งกองบัญชาการมาตั้งถิ่นฐานพี่น้องประชาชนคนไทยเหยียบย่ำเข้าไปไม่ได้ ประวัติมาคร่าวๆก็คือว่า ตามสนธิสัญญา สมัยก่อนหน้านั้นนะ ผมไม่เก่งประวัติศาสตร์หรอก เขาให้แบ่งเส้น น้ำโขงเนี่ยกึ่งกลางของแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นเส้นแบ่งพรมแดน ระหว่างไทยกับลาว แต่เมื่อมีการเปลี่ยนทิศทางของน้ำ ไอ้เกาะโคราชที่ว่านี่ล่ะเมื่อก่อนมันอยู่กลางน้ำโขง ถ้าอยู่กลางน้ำโขงตามกฎหมายสนธิสัญญาก็แปลความว่าเป็นของประเทศลาว แต่เมื่อน้ำโขงเปลี่ยนทิศ ความวิกฤตเกิดขึ้น น้ำโขงก็ไปอยู่ฝั่งเกาะด้านโน้น ไอ้เกาะโคราชที่ว่า ก็แห้งเผือดติดกับฝั่งไทยมาติดกันเลยเป็นเนื้อเดียวกันเลย เมื่อเป็นเนื้อเดียวกันเลยน้ำโขงไปอยู่ด้านโน้นแล้วฝั่งนี้ ก็เป็นของลาวไปโดยปริยาย ไม่มีการทวงคืน และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้น เมื่อด้านโน้นเป็นสปป.ลาว ฝั่งนี้ก็สปป.ลาวที่เป็นเกาะซึ่งมาเป็นผืนเดียวกับประเทศไทยเนี่ย ทำให้แม่น้ำโขงเนี่ย ก็กลายเป็นของลาวไปโดยปริยาย ทั้งที่แม่น้ำโขงนี่เป็นน่านน้ำสากลควรจะเป็นน่านน้ำสากล กลายเป็นว่าเป็นของประเทศลาวไปเสียแล้วส่วนนั้น ใครจะผ่านทางนั้นผ่านน้ำโขงเนี่ยจะต้องเสีย แปดพันหมื่นบาท เสียค่าผ่านทางเหมือนช่องแคบปานามาอะไรที่ว่านั่นละผมไม่เก่งหรอก ทุกวันนี้พี่น้องชาวตำบลนากั้งทราบดีอำเภอปากคาด ว่ามันทะแม่งทะแม่งอยู่ ต้องขอขอบคุณสสสยามเพ็งทอง สยามเพ็งทองสสพรรคภูมิใจไทย ได้เคยนำเรื่องนี้ไปอภิปรายในสภาไปหาคลิปเถอะครับเขาบรรยายเนี่ยเข้าท่ากว่าผม เพราะเขามี ผู้ช่วยสสมีคณะทำงาน ที่ค้นหาเอกสารหลักฐานต่างๆมายืนยันในสภา หลังจากสสสยามเพ็งทองอภิปรายแล้ว ก็ไม่มีหน่วยงานรัฐไปจัดการให้เด็ดขาดตรงนั้นเป็นสถานที่อันตราย เมื่อฝั่งโน้นก็ลาวฝั่งนี้ก็ลาว กองกำลังแม่น้ำโขงเนี่ยอะไรหน่วยนปขเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะมากำมาดูแลได้ เพราะเป็นของลาว การจะขนยาเสพติดมาของผิดกฎหมาย อะไรต่างๆมาซุ่มไว้เนี่ยมาพักไว้ค่อยกระจายเข้าสู่แดนไทยเนี่ยมันง่ายนิดเดียวตรงนั้นเนี่ย อันตรายเป็นอย่างยิ่งครับ สิ่งเหล่านี้คนที่เป็นรัฐบาลนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย <coughs> สมควรที่จะสนใจดูแลเพราะว่าสสจังหวัดบึงกาฬก็มีสสด้วยของพรรคเพื่อไทยเนี่ย คือท่านนิพนธ์คนขยัน ปล่อยเรื่องนี้มาอย่างยาวนานสมัยปลายรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ผมได้และพรรคพวกเนี่ยได้นำธงชาติไทยเนี่ยไปปัก ตรงนั้นแหละ เพื่อให้เป็นประเด็น ให้เป็นประเด็นให้รัฐได้มองเห็น สองปีกว่าแล้วที่ผมไปปักมาสองสามปีแล้วล่ะปลายรัฐบาลประยุทธ์เอาธงชาติไปปัก ว่านี่มันคือแผ่นดินไทย ทำไมจะต้องตกไปเป็นฝั่งโน้น สนธิสัญญาเป็นอย่างไรก็ต้องเอากันมาดู ก็เลยวันนี้ก็เลยมาทวงถาม และก็ผมกำลังจะเดินทางไปอำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬไปเกาะโคราชนั่นแหละครับ จะใช้สถานการณ์นี้แหละ ปลุกตรงนั้น จะไปพบท่านนายอำเภอ ผู้ใหญ่บ้านกำนัน และก็ไปขอความเห็นชอบจากพี่น้องประชาชน ชาวปากคาดตำบลนากั้ง ว่าเราจะต้องรวมพลังทวงคืนผืนดินเกาะโคราชเนี่ยกลับมาเป็นของไทยให้มันรู้แล้วรู้รอด ไม่ใช่กระอักกระอ่วนอยู่เช่นนี้ เพราะพื้นที่นี้เป็นพื้นที่อันตราย ยาเสพติดพิษร้าย ค้าขายอาวุธ ก็อาจจะมาซุ่มอยู่ที่นั่นก็ได้ เพราะไม่มีหน่วยนปขคอยตรวจตรา ท่านไปดูเถอะครับถึงแดนกระแปะอย่างเนี้ย เอายาเสพติดมาส่งให้กันก็ได้เลยมันไม่มีรั้วกั้นไม่มีแม่น้ำกั้น ตรงนี้มีปัญหามาอย่างยาวนานแล้ว ถึงเวลาที่ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนายอำเภอปากคาดนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหม จะต้องโหมโรงทวงคืนตรงนี้ ก่อนที่ปัญหาประเทศไทยมันจะบานปลายไปกว่านี้ชายแดนมีปัญหาทั้งสิ้นไม่ว่าฝั่งพม่า ฝั่งลาว ฝั่งเขมร ดังนั้นเนี่ยฝั่งอ่าวไทย รอบหมด เพราะเราได้รัฐบาลที่อ่อนหัด มาฝึกงาน มันก็เลยหย่อนยานเช่นนี้ ทีนี้แหละครับ ถ้า เรากำลังจะสูญเสียดินแดน แต่ถ้าเป็นนายกที่เข้มแข็ง ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชคโชนไม่ใช่นายกพ่อเลี้ยง เขาจะต้องฟันเปรี้ยงไปกับประเทศเพื่อนบ้าน ว่าให้ถอนทหารออกไป เราไม่ยอมเสียแดนดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียวแต่นายกอ่อนหัดคนนี้ ถ้าทางประนีประนอมยอมความ หรืออย่างไรก็ไม่ทราบ อาจจะเป็นเพราะว่าต้นเหตุอาเพศทั้งหลายนั้นเนี่ย เกิดมาจากที่ฮุนเซน ได้มาเยือนจันทร์ส่องหล้า มีผลประโยชน์ทับซ้อนอย่างไรกันหรือไม่ก็ไม่ทราบ ไปฟัง ที่เขา ว่าเขาด่ากันก็แล้วกัน แล้วท่านทั้งหลายก็จะหูตาแจ้ง ไอ้คนที่ถือแข้งถือขาภูมิ เพื่อไทย ก็ไม่ยอมฟังอะไร ข้าจะเชียร์อย่างเดียว พวกนี้เกิดมาเพื่อเป็นทาส เกิดมาเพื่อเป็นกีกี้เท่านั้น แม้กระทั่งสสในเพื่อไทย จะไม่พูดมากกำลังจะเดินทาง ไปจังหวัดบึงกาฬ ไปรวบรวมพี่น้องประชาชน ทวงคืนผืนดินเกาะโคราชจังหวัดบึงกาฬ นะครับ ก่อนจบไม่พูดมาก ในสถานการณ์ที่เข้มงวดเช่นนี้ มีการใส่ร้ายป้ายสีเอาดีใส่ตัวกันมากมาย จากหลายข้อข่าวหลายท่าน แต่สิ่งที่น่ารังเกียจเดียดฉัน นี่ผมเอามาจากช่องเนชั่นนะ เป็นคำพูดของนายตำรวจระดับพลตำรวจโท ขออนุญาตเอ่ยนามก็ไม่เป็นไรหรอก พลตำรวจโทเรวัต กลิ่นเกษร ขอโทษท่านด้วย ถ้าเป็นคำพูดของท่านจริงๆ ถ้าคำนี้ เป็นคำที่ออกมาจากปากพลตำรวจโทเรวัตจริงๆสมควรที่ท่านจะต้องถอดทิ้งเครื่องแบบ สมควรที่จะต้องไม่กินเงินเดือนภาษีประชาชน เพราะท่านเนี่ย กำลังยุแยงตะแคงรั่ว สร้างความขยาดหวาดกลัวสร้างความ เข้าใจผิดระหว่างประชาชนอย่างรุนแรง เรวัตพูดว่าอย่างไร <coughs> โทษครับ จับไอ้พวกปากดี ที่พูด มีทหารไว้ทำไม ไปเป็นยามแนวชายแดน พิธาก็พิธาแหละ ให้พิธาไปยืนตามแนวชายแดน ปราสาทเมืองธม เห็นไหมครับ ย้ำอีกครั้ง จับไอ้พวกปากดีที่พูด มีทหารไว้ทำไม ก็พิธาแหละ ให้พิธาไปยืนตามแนวชายแดน ปราสาทเมืองธม พูดแบบประนามหยามเหยียดไม่ให้เกียรติบุคคล ระดับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ผมไม่เคยเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลไม่เคยเป็นสมาชิกพรรคประชาชนพรรคอนาคตใหม่ แต่ผมติดตามดู การที่พิธาพูดว่ามีทหารไว้ทำไมนั้นเนี่ยไม่ใช่เขาให้มีทหารไม่ใช่เขาไม่ให้มีทหาร แต่ฟังคนนี้ตอบแทนมาก็แค่ละกันเป็นยังไงผมไม่บรรยายต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเขาเขาตอบแทน เขาตอบแทนมา เขาตอบแทนคำถามนี้ ผมเอามาจากในข่าว ตอบพลตำรวจโทเรวัตไปว่า คำถามมีทหารไว้ทำไม เขาถามประชดประชัน ประชดพวกทหารที่ชอบทำรัฐประหารปล้นอำนาจประชาชน ทหารที่ชอบก้าวก่ายในองค์กรต่างๆไม่ว่ารัฐวิสาหกิจไปเป็นบอร์ด ทหารที่ใช้อำนาจแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ และโดยมิ ควร แต่ทหารอาชีพที่เขาทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยโดยชาติ เขาไม่ถามทหารเหล่านี้ มีแต่ชื่นชมยกย่องเชิดชูด้วย เป็นถึงนายตำรวจ พูดอย่างนี้ได้อย่างไร เขาถามในขณะนั้นเนี่ยในขณะที่คสช.เรืองอำนาจเนี่ย ว่ามีทหารมาทำอะไร ถามแบบประชดประชันผมก็เข้าใจอย่างนั้น ไปยุ่นย่านจุนจ้านซะทุกเรื่อง เสือกซะทุกเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสือกเรื่องการเมือง ก็เห็นอยู่แล้วว่าทหารมันเสือกอย่างไร บอกว่าอยู่ไม่นานปีกว่าไอ้หารากมาอยู่เกือบสิบปีเป็นนายกแปดปีเป็นมาแล้วก็ว่าไม่ครบ เขาถามแบบประชดประชัน แต่เขาปกป้องทหารที่ดี และก็จี้ชัยไปว่างบลับต่างๆธุรกิจ นอกงบประมาณสนามกอล์ฟสนามมวยสนามม้าสนามหาราก มันหน้าที่ของทหารเหรอ เขาถามอย่างนั้นนะครับ และก็ผมมั่นใจว่าทหารที่ดีทั้งหลายเนี่ย เขาไม่รังเกียจหรอก ได้ฟังคุณโรมพูด ทหารที่ดี มีสัจวาจา ไม่ค่อยได้มามีอำนาจ มีแต่ทหารที่ เป็นทหารครึ่ง เป็นโจรครึ่ง จึงมีอำนาจได้ ขอโทษทหารที่ดีด้วย ผมนี่เป็นคนรักชาติอย่างล้นเปี่ยม เป็นทหารพรานตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปี เห็นไหมเครื่องหมายผมก็ยังมีธงชาติอยู่เลยเครื่องหมายจอมพลปฏิวัติห้าดาวนี่ เป็นทหารพรานชุดดำชุดขาวตอนนั้นประธานโทษชุด ชุดลาย ค่ายลำพูราจังหวัดตรัง สิบเจ็ดปีถือ เอ็ม สิบหก แล้วด้วยความรักชาติตอนนั้นผกคมันมาก ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่ แล้วก็เป็นทหารพรานอีกครั้งเมื่อแต่งชุดดำแล้ว กรมทหารพรานจู่โจมที่สี่สิบสองกระช่องจังหวัดตรัง แล้วก็เป็นทหารช่างที่จังหวัดพัทลุง ไม่ได้เกลียดชังนายทหารแต่ประการ อาจจะอย่างไรเหตุผลก็ได้ ทักทายให้กำลังใจกันแค่นี้ ขอให้พี่น้องชาวปากคาดเตรียมพร้อม ข้ามคืนครั้งแรกก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามีสวจะได้แค่ขวางคลองมาขวางไว้ มันบอกว่าไม่เอาพรรคประชาชนพรรคก้าวไกล แต่ได้ยินท่านจตุพรพูดเมื่อเช้าเนี่ย ตอนจัดตั้งรัฐบาลครั้งแรก พรรคก้าวไกลเขาเป็นแกนนำ จะเอาเพื่อไทย เอ็ม โอ ยู แปดพรรคเดิมนี่แหละและก็จะดึงภูมิใจไทยมาด้วยให้มันแข็งแกร่ง ไอ้พรรคเพื่อไทยจันไรนี่แหละ มันห้ามไม่เอาพรรคไม่ให้เอาพรรคภูมิใจไทยเข้ามา คล้ายๆว่า มันมี ธงอยู่แล้วว่าไม่ได้ เพื่อไทยเท่านั้นจะต้องเป็นแกนนำรัฐบาลใช้วิชามานอย่างไรก็ได้ ท่านจตุพรบอกว่าก้าวไกลเขาต้องการดึงภูมิใจไทยเข้ามา ไอ้เพื่อไทยมันขวาง ตั้งไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรจนกระทั่งเศรษฐามาเป็นนายก และก็ ข้ออ้างอีกอย่างเพื่อไทยบอกว่าพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ยเขาไม่เอาพรรคก้าวไกล พรรคการเมืองทั้งหลายที่จะร่วมรัฐบาลเขาไม่มาร่วมถ้ามีก้าวไกลตามที่จริงไอ้เพื่อไทยนี่แหละมันไปยุยงส่งเสริม อาจจะเป็นไปได้ ผ่านไป หลังจากเศรษฐาจบสิ้น เพื่อให้มันหมดข้อคอรหานินทา ถ้าพรรคเพื่อไทยมันใจกล้านายกอุ๊งอิ๊งมันใจกล้านายใหญ่มันใจกล้า มันจะต้องกล้ายืนยัน เอาสัตยาบันแปดพรรคเดิม ดึงประชาชนเข้ามา แปดพรรคเดิมเข้ามา โละเก้าอี้ทิ้งให้หมด จัดตั้งรัฐบาลใหม่ให้สง่างาม อย่างนั้นมันก็ทำได้แต่มันไม่ทำ ผมเคยพูดตั้งนานแล้วว่าเพียงแต่ปรับรัฐมนตรีมหาดไทยออก ปัญหาเขากระโดงแก้ได้ทันที แต่พวกนี้ไม่ทำ เมื่อมาจวนตัวเมื่อขัดผลประโยชน์ จะมายึดกระทรวงมหาดไทยคืนจากภูมิใจไทยมันช้าไปเสร็จแล้วนางอุ้งอิง มันจะเป็นไปอย่างไร ก็ติดตามดูกันไปครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักยิ่ง เรื่องจริง คือผมนี่แหละไม่ขายตัวให้คนชั่วไม่ปกป้องคนชั่ว โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
Music.